อันนี้ที่จอดรถของ เพื่อนยายบับพา เรามีกุญแจด้วย <laughs> กุญแจห้องดอกหนึ่งกุญแจ กุญแจนั่นดอกหนึ่งที่จอดรถ ก่อนเข้าก็ต้องไขออก จอดเสร็จ ก็ต้อง ล็อกเหมือนเดิม ที่พักอยู่ประมาณซอยสิบเอ็ด ที่จอดรถอยู่ประมาณซอยสิบห้า
ประตูเก๋
ก็ให้ร่มมาด้วยฮะ
ประตูเก๋ดิ
อืมพอให้ร่มมานี่ก็โอเค <laughs> เดินไป เวลานี้กี่โมงละ
สามโมงครึ่ง
โอเค
เฮ้ยค่าโทรศัพท์ที่ไม่เอามาใช่ไหม
แดด เออ
ทุกเครื่องใช่ไหม
เออ
อืม
แดดกำลังเออ ร้อนป่ะ
นิดหน่อย
<laughs> เขาเรียกว่าถึงแม้ว่าไม่ได้โดนแดดทะเลแต่ก็ โดนแดดเชียงคานก็สุดขั้ว เดี๋ยวใกล้จะมี ใกล้จะมีอาหารมีถนนคนเดิน ปิดถนนละแต่ตอนนี้ยัง เราก็จอดรถ เข้าที่พัก แป๊บหนึ่งก่อน เอนกายแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเดิน
ค่าสองชั่วโมงสองสองร้อยบาทหนึ่งชั่วโมง
เอาปะล่ะ ตอนนี้เรากำลังหาร้านนวดอยู่ เวลาเดินทางทุกการเดินทางจะต้องมีการนวด
มีรูเข้าไปข้างใน
ลองดูปะล่ะ
เอาเบอร์มาก่อนไหม
ถ้านวดก็นวดเลย ลองเข้าไปดูดิ เป็นซอกเลย นี่แน่ นวดท้ายตึกลองดูไหม
อืม รถรถ
ไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเพราะร้านนวดเยอะอยู่เหมือนกันแต่ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็น feel แบบ ราคาก็บวกนิดนึง อ๋ออันนี้นวดไทยสองร้อยก็เท่ากับ บ้านเรา เข้าไปดูแบบนี้ โอ้ชิวเว้ย ไปสิ
อย่างเงี้ยจะเรียกว่าถึงเชียงคาน
ระวังหลุม
โอ้โห ในนอกจากถึงเชียงคานอาจจะถึงโรงพยาบาลได้
อ๋อประมาณนี้ ไหนล่ะ นวดเท้านวดประคบอ้อเนี่ยข้างในด้วยมั้งเนี่ย ตูดตูดตูดอ๋อไทยออย เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู ดูเอง <laughs> ที่เกิดพูด ระหว่างเดินเข้าที่พักหลังจากที่จอดเราไปจอดรถมาที่ซอยสิบห้า ที่พักเราอยู่ซอยสิบเอ็ด เราก็ ก็ได้เดินชม ชุมชนเชียงคาน รอบแรกก่อน ก็จะเห็นวิถีชีวิตเนาะ บ้านก็เนี่ย ยังคงอนุรักษ์ ก็โอเคชอบ
เดิมเดิม
อ่าสุเนตะ ก็ดังอยู่
อื้อหือดูมะเขือเทศ
น้ำลายแตกเลย
อ่ะ
อ่าในร้านนวดอ่านี่ฮะตามหารักแท้ละ <laughs> สองร้อยไปดูสิ ร้านแรกเต็ม
สองร้านแล้วเต็ม
อ๋อสองร้านสิ อ้าวอันนี้ร้านนี้ดูสิ
ก็จะเป็นของเขาไหม
อ๋อเอาสิ
ได้อยู่มีหมอสองคนไหมครับ
ลองดู อ๋อดูสิ
เดี๋ยวเดินมาดูเป็นระยะแล้วกัน
ร้านนี้ก็มีแต่ที่นอนหมอไม่มี <laughs> ว่า
ผมไม่ยังไม่เจอรักแท้
เออ ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นบาร์ ก็เจ๋งเลยนะปิ๊แต่ไม่เอา
ดูนู่นตามลืมหัว
เออ ลืมไม่ได้แม่งอยู่ข้างๆอ่ะ
ยังไม่อยู่ข้างๆก็ลืมไม่ได้ ตบหัวพุ่ง
<laughs>
ไปฝั่งนู้น เออ เออร้านนวดกี่ร้านเดินเข้าไปถามแม่หมด
อ่ะเดี๋ยวแค่นี้กัน